ลัคนาราศีกันย์ครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับจะเป็นอย่างไรบ้างอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปดาวย้ายในครั้งต่อไปครับที่สำคัญที่สุดนะครับใครอยากรู้บาร์โค้ดชีวิตของตัวเองนะครับรอฟังตอนท้ายนะจะบอกวิธีที่จะรู้บาร์โค้ดตัวเองแบบเฉพาะเจาะจงเลยนะครับสำหรับครึ่งปีแรกนี้นะสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเดือนแรกเลยในเดือนมกราคมเนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยจะมีดาวที่มาส่งผลกระทบนะที่เป็นดาวใหญ่เนี่ยสี่ดวงด้วยกันนะก็จะส่งผลในเรื่องของบริวารนะครับส่งผลในเรื่องของครอบครัวเป็นหลักครับเพราะว่าดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งดาวพุธหมายเลขสี่ดาวอังคารหมายเลขสามดาวศุกร์หมายเลขหกเนี่ยมากองรวมกันเลยนะครับสามดวงเนี่ยมาอยู่ที่ช่องครอบครัวแล้วก็อาทิตย์ดวงเดียวเท่านั้นนะที่ไปอยู่ที่ช่องบริวารนะครับเพราะฉะนั้นก็จะวุ่นวายมีเรื่องกับคนอายุน้อยกว่าบริวารนะครับลูกศิษย์ลูกหานะหรือว่าลูกน้องนะหรือว่าบุตรหลานในบ้านก็ได้นะครับก็จะวุ่นวายกับเรื่องในครอบครัวแหละนะครับมารุมมาตุ้มกันอยู่อย่างนั้นนะพอมาเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็จะมีดาวมาเกี่ยวข้องเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมสี่ดวงนั้นนะครับก็เพิ่มมาอีกนะครับก็คือเกตนะเกตจะเข้ามาที่โรคภัยนะก็ระวังนิดนึงนะครับใช้สตินิดนึงระวังสุขภาพหน่อยนะครับที่สำคัญเลยอาทิตย์เนี่ยไปเข้าช่องอุปสรรคด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีความขลุกขลักนิดหน่อยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะแต่ก็ยังมีความวุ่นวายกับกลุ่มบริวารอยู่นะเพราะว่าดาวเนี่ยยกมาทั้งกะปิเลยนะคือสามดวงนะพุธศุกร์อังคารนะเข้ามาอยู่ในช่องบริวารนะครับก็จะมีความวุ่นวายมากขึ้นนั่นเองสำหรับเดือนมีนาคมนี้นะครับมีอีเวนต์ใหญ่นะก็คือดาวบอกว่าดาวเขาไม่ถูกนะก็ต้องเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าราหูครับราหูจะย้ายครับจะย้ายมาอยู่ที่ตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาซึ่งเป็นช่องโรคภัยของชาวลัคนาราศีกันย์ครับโอ้โหก็ระมัดระวังนะครับนะอะไรที่ใครที่มักจะชอบดื่มเหล้านะหรือว่าชอบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้ดาวนี้มาเข้าตำแหน่งนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีโอกาส ติดโรคนะหรือติดจากความรักสนุกสูงเลยต้องระวังระวังนิดหนึ่งนะครับส่วนที่เหลือนั้นเนี่ยพลังงานก็จะเหลือดาวอาทิตย์กับดาวพุธครับก็ส่งผลทางด้านคู่ครองนะครับก็ไม่น่าห่วงมากนะคู่อาจจะดุขึ้นเด่นขึ้นอะไรก็ว่าไปนะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับสำหรับเดือนเมษายนครับเป็นเดือนที่ดาวมาส่งผลเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหกดวงเลยคือมีทั้งอาทิตย์พุธเกตพฤหัสนะอีเวนต์ใหญ่มาอีกแล้วนะครับศุกร์แล้วก็อังคารครับนะก็จะมี หนึ่ง สี่ เก้า ห้า หก สาม นั่นเองนะใครฟังช่องของเราบ่อยๆเนี่ยผมมักจะให้ความรู้ไปด้วยนะครับว่าเอ๊ะดาวเนี่ยมันหมายถึงเลขอะไรด้วยนะครับเพราะเลขของเราเนี่ยเน้นให้รู้ความรู้เรื่องของดาวที่มาจากเลขเลขที่มาจากดาวนะอ่าก็แล้วแต่ว่าคุณจะจำแบบไหนนะครับ ภาพรวมนี่จะมีอุปสรรคนิดหน่อยนะเพราะว่าอังคารกับศุกร์เนี่ยจะเข้ามาที่ช่องอุปสรรคครับเพราะงั้นก็จะมีปัญหามีระวังสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัว ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็อาศัยทางแก้นะก็คือแก้ทางด้วยการที่ให้คู่ครองของเราหรือว่าคู่ชีวิตเรานะครับเป็นคนมาสนับสนุนช่วยเหลือแทนนะหรืออาจจะออกหน้าอะไรก็ว่าไปนะครับช่วงนี้ก็หลบนิดหนึ่งนะเพราะว่าความโดดเด่นนี้ก็ไม่ดีด้วยเพราะว่าความโดดเด่นคือหมายเลขหนึ่งหรือดาวอาทิตย์เนี่ยไปตกโรคภัยซะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนเมษาเนี่ยก็เป็นเดือนที่ต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีกันย์นะครับสงบเสงี่ยมเจียมตัวนะอยู่กับบ้านนะครับจะไปเที่ยวสงกรานต์ก็ไปเที่ยวเงียบๆนะหรืองดไปก่อนก็ดีจะได้ปลอดภัยนะครับมาถึงเดือนห้าครับหรือว่าเดือนพฤษภาคมนะครับดาวที่มาเกี่ยวข้องเนี่ยจะมีทั้งหมดสามดวงครับก็คืออาทิตย์หมายเลขหนึ่งศุกร์หมายเลขหกแล้วก็อังคารหมายเลขสามครับ จากความที่บอกว่าเดือนเมษาต้องเงียบๆใช่ไหมครับพอมาเดือนพฤษภาไม่ต้องเงียบแล้วครับจะมีความโดดเด่นกลับเข้ามาเหมือนเดิมครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยไปเข้าช่องความเจริญครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเด่นขึ้นนะครับส่วนโรคภัยนะก็ยังต้องระวังโรคที่เกิดจากกินดื่มเที่ยวอ่าเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยไปเข้าตำแหน่งโรคภัยซึ่งจะไปต้องมันจะต้องไปเจอกับราหูที่รออยู่แล้วราหูเป็นเลขแปดงั้นมันจะเข้าไปช่องโรคภัยทั้งสองดาวเลยเป็นหก แปดเลยนะครับอันนั้นก็ระวังเรื่องการออกสังคมสักหน่อยนะครับส่วนอีกเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องของดาวอังคารครับมาเช่าเข้าตำแหน่งคู่ครองนะครับเข้ามาตำแหน่งคู่ครองแบบนี้นะครับก็ระวังทะเลาะกับแฟนนะหรือว่าคู่ของเรานั่นเองนะถ้าใครไม่มีแฟนก็ระวังความหงุดหงิดง่ายแบบนั้นปิดท้ายครับครึ่งปีด้วยเดือนมิถุนายนครับมีดาวใหญ่เนี่ยที่ส่งผลทั้งหมดเนี่ยห้าดวงอาทิตย์หมายเลขหนึ่งพุธหมายเลขสี่จะเข้ามาที่การงานนะครับพุธกับศุกร์นะเข้ามาที่ความเจริญแล้วก็สามเข้าโรคภัยแล้วก็มีเกตนะครับหมายเลขเก้าเข้าอุปสรรคนะอันนี้ก็กำกึ่งนะต้องเรียกว่าพลังงานแบบนี้เนี่ยมีทั้งเรื่องดีนะดีในเรื่องงานนะครับแต่ไม่ดีในเรื่องสุขภาพแล้วก็ไม่ดีในเรื่องของพลังบุญนะเขาเรียกว่าพลังบุญตกอ่าเพราะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีกันย์นะครับทำบุญครึ่งปีหน่อยนะครับเพื่อที่จะเปิดรับในปี ครึ่งปีหลังแบบนั้นนะอันนี้ก็เป็นภาพรวมสำหรับใครที่อยากรู้รายละเอียดนะครับซึ่งผมเรียกว่าเป็นช่วงสกัดเคล็ดลับดาวชนดาวนะครับก็เดี๋ยวรอฟังในลำดับต่อไปเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าบาร์โค้ดชีวิตของตัวคุณผู้ชมเองเนี่ยมีเลขอะไรรองรับอยู่ซึ่งผมก็จะมีคลิปเจาะลึกในลำดับถัดไปแต่พูดคร่าวๆง่ายๆก่อนนะครับจากที่ฟังมาเนี่ยดาวที่จะส่งผลหลักๆเลยเนี่ยก็คือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เนี่ยคือหมายเลขหนึ่งเลขหนึ่งชอบเลขห้าครับถ้าหนึ่งเจอห้าเนี่ยเขาเรียกว่าคู่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์แต่เลขหนึ่งจะไม่ชอบเลขสามเพราะฉะนั้นถ้าหนึ่งไปเจอสามเนี่ยจะเรียกว่าคู่ทะเลาะหรือว่าซวยนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องไปดูละว่าการเคลื่อนที่ของดาวกลุ่มนี้ไปส่งผลอะไรกับดาวประจำตัวหรือว่าดาวในบาร์โค้ดชีวิตของเราอ่ะทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเราเองเนี่ยมีบาร์โค้ดชีวิตอะไรมีเลขอะไรอยู่ใน บาร์โค้ดชีวิตที่จะมารองรับดาวเหล่านี้ที่จะย้ายเข้ามานะครับง่ายๆมากเลยนะครับก็ช่องของเราเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นตรงที่ว่าเรามีแอปพลิเคชันของตัวเองครับเป็น ไลน์ แอดนะครับหรือว่า ไลน์ โอ เอ นะโดยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยสามารถที่จะ add เพิ่มเพื่อนนะครับทาง ไลน์ นะโดยใส่ แอท ซินแสครับ Z I N Z A E นะครับจากนั้นเนี่ยก็จะเห็นเมนูปุ่มเบลอเลยนะครับเป็นปุ่มเขียนว่าผูกดวงก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็กรอกวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดของตัวเองครับทำไมต้องกรอกด้วยก็เพราะว่าเราเป็นระบบที่ให้คำทำนายแบบเฉพาะเจาะจงจะไม่มีการอ่านแบบเหมารวมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นต้องกรอกครับแล้วก็ใส่โค้ดเชิญด้วยนะครับก็คือโค้ดเพื่อที่จะใช้ฟรีสามสิบวันครับสี่ ห้า หกนะครับใส่โค้ดนี้ไปนะครับสี่ ห้า หกก็จะใช้งานเริ่มต้นได้ฟรีสามสิบวันก็อย่าลืมใส่โค้ดแนะนำด้วยนะครับสี่ ห้า หกถ้าคุณชอบคลิปที่เล่าเรื่องดวงด้วยภาษาง่ายๆผมไม่พูดภาษาที่ฟังยากนะครับเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับเราจะได้พูดคุยกันแล้วก็ผมก็จะดีใจมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ติดตามนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา